มอก็จะขึ้น 10m 20m 30m พอของมอสขึ้น 30m มอก็จะเดินรถมาเหลือ29 28 29 28วนแบบนี้ไปเรื่อยเลยเดินลูมไงยรอแล้วคตพอคนแม่สโลแล้วอ เอาความตายเอ้าไปตามเดี๋ยวมันหลุดตอนไหนอ่ะมันไปตอนไหนกูไม่รู้กูกำลังวางตัวอยเงี้ยกูกำลังวางตัวกดดีเพคกดดีเพคกดดีเพคกดละไม่ดีไอ้สัตว์เดี๋ยวกูกำลังวางตัวแล้วหลุดเข้าไปได้ไงเยอะ อตอแหลม้าไอเวนอะไรหรอตอแหล่อะไรหรอต่อเมื่อไรเมื่อไรจะขัดพื้นอะไรหรอมอสมีความสุขวันนี้มอสมีความสุขมอสหมดทุกข์กับการปุ๊กปุ๊กเพราะว่ามอสมีความสุข พรามอสแขใช่ไหมมอสมีความสุขเพรมอสแข็งใช่ไหมมอสมีความสุข huh. uh ้องเล่นใหม่อ่ะอะไรนะต้อ่ซื้อไว้นานลอุ้ยเชี่ยอ้ํอะไรเชี่ยติดอุ้ยเชี่ยติดน้ำอ่ติดน้ำอ่เอ่ทำไมอ่าติดน้ำอ่าวะยา